เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคะ ซึ่งเอกสารตัวนี้ก็จะออกโดยนะคะผู้รับขนส่งให้กับเจ้าของสินค้าเพื่อเป็นใบนะคะแสดงถึงการรับมอบสินค้าเพื่อทำการขนส่งไปยังจุดหมายปลายทางหรือประเทศของผู้ซื้อนะคะ ซึ่งในส่วนของเอกสารการขนส่งเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นโหมดต่างๆค่ะ เริ่มต้นจากการขนส่งทางทะเลนะคะ เราก็จะต้องนำสินค้าไปส่งมอบที่ท่าเรือต้นทางนะคะผู้ขนส่งนั่นก็คือสายเรือเนี่ยก็จะออกเอกสารใบรับสินค้าที่เราเรียกว่าใบตราส่งสินค้าทางทะเลหรือ Ocean Bill of Lading ซึ่งในใบนี้นะคะจะเป็นเอกสารที่มีสาระสำคัญอยู่ 3 ประการก็คืออันที่ 1 ก็คือเป็นการแสดงถึงใบนะคะที่ผู้ขนส่งเนี่ยรับสินค้ามาเพื่อทำการขนส่งนะคะ ข้อสำคัญประการที่ 2 ก็คือเป็นสัญญาการขนส่งนั่นก็หมายความว่านะคะสายเรือจะต้องทำการขนส่งสินค้าจากท่าเรือต้นทางไปถึงท่าเรือปลายทางให้กับเจ้าของสินค้าตามที่ระบุไว้ในใบตราส่งนะคะและส่วนที่ 3 ค่ะก็คือเป็นใบแสดงกรรมสิทธิ์ในสินค้าซึ่งนะคะลักษณะของ Bill of Lading เนี่ยจะมีความพิเศษแตกต่างจากใบตราส่งสินค้าในรูปแบบอื่นๆ ก็คือว่า Bill of Lading เนี่ยสามารถที่จะโอนโดยการสลักหลังใบตราส่งได้ ก็คือการเปลี่ยนถ่ายมือเจ้าของสินค้าได้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือกรณีการขนส่งแบบ multimodal คือการขนส่งมากกว่า 1 รูปแบบขึ้นไปนะคะก็จะมีใบตราส่ง โดยเฉพาะเราเรียกว่าใบตราส่งสินค้าที่ใช้ยานพาหนะมากกว่า 1 วิธีนะคะซึ่งลักษณะอันนี้เนี่ยเราเป็นการขนส่งโดยผ่านนะคะผู้ให้บริการก็คือ Freight Forwarder ในกรณีที่เส้นทางในการเดินทางของสินค้าเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนโหมดในการขนส่ง ดังนั้นเนี่ยผู้รับมอบสินค้าจากต้นทางจะต้องทำการดูแลสินค้าให้กับเจ้าของสินค้าจนกระทั่งถึงปลายทาง แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนโหมดการขนส่งที่เกิดขึ้นก็ตามนะคะต่อมาค่ะสำหรับกรณีการขนส่งทางอากาศนะคะสายการบินหรือตัวแทนสายการบินจะเป็นคนออกใบรับสินค้าเพื่อนำการส่งมอบนะคะซึ่งเราเรียกว่า Airway Bill หรือใบตราส่งสินค้าทางอากาศนะคะ ต่อมาค่ะในกรณีการขนส่งทางรถไฟนะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือตัวแทนการรถไฟเนี่ยก็จะทำการออกใบรับสินค้าให้นะคะโดยเฉพาะในกรณีที่เราการขนส่งทางรถไฟเนี่ยแน่นอนว่าเราจะใช้กับนะคะประเทศที่มีพรมแดนติดต่อหรือเชื่อมต่อกับประเทศไทยนะคะอย่างเช่นมาเลเซียนะคะก็จะมีการออกใบตราส่งชนิดนี้เราเรียกว่า Railway Receipt นะคะต่อมาค่ะกรณีการขนส่งทางบกนะคะการผ่านแดนถ่ายลำนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้รถบรรทุกในการขนส่ง ดังนั้นเนี่ยบริษัทเจ้าของรถบรรทุกหรือองค์กรของภาครัฐที่ให้บริการในการขนส่งทางถนนเนี่ยก็จะต้องออกใบรับมอบสินค้านะคะให้กับผู้ส่งออก ต่อมาค่ะในกรณีที่เราส่งเป็นลักษณะของพัสดุทางไปรษณีย์นะคะบริษัทเอกชนที่รับหรือให้บริการด้านการขนส่งเขาก็จะออกใบรับสินค้าซึ่งเราเรียกว่า Air Courier Receipt นะคะหรือ Air Courier Waybill นะคะก็คือใบพัสดุภัณฑ์พิเศษนะคะ เอกสารส่วนต่อมาค่ะก็คือเอกสารการประกันภัยนะคะจะออกให้กับผู้รับประกันภัยเพื่อนะคะเป็นการ รับรองว่าสินค้าที่ทำการขนส่งเนี่ยจะได้รับการดูแลให้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกันภัยโดยเจ้าของสินค้าเนี่ยจะต้องจ่ายเบี้ยประกันนะคะให้กับบริษัทประกันภัยก่อนจึงจะได้รับการดูแลหรือการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะ ต่อมาค่ะก็คือเอกสารนะคะ ใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าหรือที่เราเรียกว่า Certificate of Origin หรือใบ CO ในกรณีที่เราทำการซื้อขายกับประเทศนะคะที่เรามีข้อตกลงทางการค้าเช่น FTA นะคะหรือ AEC นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเอกสารที่สำคัญในการที่แสดงการใช้สิทธิ์ในเรื่องของการลดภาษีอากรระหว่างกันในการนำเข้าและการส่งออกนะคะผู้ส่งออกจำเป็นจะต้องมีเอกสารหลักฐานตัวนี้เพิ่มเติมก็คือใบรับรองว่าสินค้าที่ส่งออกนี้เป็นสินค้าที่ผลิตจากประเทศสมาชิกด้วยกันนะคะโดยหน่วยงานที่สามารถออกใบรับรองนี้ได้นะคะก็คือสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งนะคะตัวใบ CO เองก็จะมีฟอร์มแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าประเทศที่เราจะทำการส่งออกนั้นเนี่ยเป็นประเทศไหนนะคะเช่นก็จะมีฟอร์ม A ฟอร์ม D เป็นต้น